สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้รายการเพื่อนร่วมทางรายการพิเศษ เพื่องานอภิบาลและการแพร่ธรรมจะนำท่านผู้ชม มาเยี่ยมเยียนบ้านของคุณป้าอุดมยั่งยืน วัย แปดสิบสี่ ปีนะครับที่ตำบลคลองตาคต อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่ง ซิสเตอร์นิวดาอ่อนเทศและคณะได้มาเยี่ยมเยียนอภิบาล อยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับเราจะมาดูกันว่าพระเจ้านะครับได้ เมตตาแล้วก็ทำงานในจิตใจของคุณป้าอุดมยั่งยืนอย่างไรนะครับ สวัสดีครับเตอร์สวัสดีครับทุกท่านครับฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เป็น คณะ เพื่อนร่วมทางนะครับที่มาเยี่ยมเยียนคุณป้าอุดมอยู่เป็นประจำนะครับซิสเตอร์นิตวดาอ่อนเทศนะครับ คุณครูพัชราสุนทโรภาสนะครับและก็คุณคนึงนิจช้อยเครือนะครับ วันนี้เดินทางมาด้วยพาหนะอันนี้ เป็นของใครยังไงครับซิสเตอร์ครับ
รถนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากพระสังฆราช ปัญญากิจเจริญค่ะ เห็นว่าซิสเตอร์มาอยู่ดอนกระเบื้องแล้วก็ ไม่สะดวกในการไปทำงานอภิบาลเพราะว่าไม่มีพาหนะ
ครับ
ที่จะใช้สำหรับเดินทางพระคุณเจ้าก็เลยได้มอบรถนี้ เพื่อทำงานอภิบาลเยี่ยมเยียน ในเขตวัดดอนกระเบื้องแล้วก็ ที่จำเป็นที่ต้องไปค่ะ
ครับนะฮะก็
แล้วก็ขับรถมาบ้านนี้อยู่ เรื่อยๆ
ครับ <laughs> ครับก็เป็นรถที่ไปทุกที่นะครับในงานอภิบาลแล้วก็เยี่ยมเยียนสัตบุรุษนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของพระสังฆราชยอห์นบอสโกปัญญากิจเจริญเป็นนายชุมพบาลที่ดูแลลูกแกะนะครับของท่านนะครับในทั่วทั้งเขตสังฆมณฑลนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรา ขอเชิญท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเป็นเพื่อนร่วมทางเรานะครับไปเยี่ยมเยียนคุณป้าอุดมด้วยกันที่ในบ้านนะครับขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับตอนนี้เราอยู่กับคุณป้าอุดมยั่งยืนนะครับปัจจุบันนี้อายุ แปดสิบสี่ย่างแปดสิบห้าปีนะครับคุณป้าก็อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ คุณป้ามาอยู่ที่นี่ ห้าสิบ ปีได้แล้วนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็เป็น คริสตชนคาทอลิกคนเดียวที่อยู่ในวิถีพุทธมานานกว่า ห้าสิบ ปี แต่คุณป้ายังคง รักษาความเชื่อไว้ได้อย่างมั่นคง ยังคงสวดภาวนาด้วยความหวังอยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็อยู่กับครอบครัวนะครับที่ เป็น ชาวพุทธนะครับ แต่ว่าคุณป้ามีวิธีอย่างไรนะครับที่จะรักษาความเชื่อนี้ไว้ คุณป้ามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร และซิสเตอร์ได้มาอภิบาลมาเยี่ยมเยียนคุณป้าอย่างไร รวมถึง คุณพ่อสิทธิพลพานิชอุดมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดนักบุญเปาโลกับใจโพธาราม รวมไปถึงคุณพ่อวิริยะสู้เสงี่ยม ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดนักบุญเปาโลกับใจโพธารามเนี่ยได้ มาอภิบาลมาส่งศีลนะครับ มาโปรดศีลเจิมในยามที่คุณป้าเจ็บป่วย คุณป้ารู้สึกอย่างไรนะครับ ในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ เราจะมาพูดคุยกับคุณป้านะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำนะครับ อีกท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ทางด้านหลังนะครับ นะก็คือคุณสายทองยั่งยืนนะครับ ก็เป็นลูกสาวคนเล็ก นะครับของคุณป้าอุดมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มาช่วยเราดูแลคุณแม่ด้วยนะครับ พร้อมๆกับทีมสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลราชบุรีนะครับ วันนี้ทั้งคุณพ่อสิริศักดิ์ยอแซฟผู้อำนวยการและคุณพ่อธนายุทธนันทพรพิสุทธิ์นะครับ รองผู้อำนวยการพร้อมกับทีมงานได้ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนคุณป้าอุดมเพื่อเป็นกำลังใจให้ในโอกาสนี้ด้วยครับ ตอนนี้นะครับก็จะขอให้คุณป้าได้เล่าความเป็นมาของชีวิตนิดนึงนะครับ ว่าคุณป้าเป็นยังไงไปยังไงมายังไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ห้าสิบปีโดยประมาณแล้วเนี่ยครับ
แต่ก่อนนี้พ่อเด็กเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เราก็มา
ครับ
มาอยู่นี่ก็มาอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ห้าสิบปี
ครับจากที่ไหนมาที่ไหนครับ
มาจากโพเลี้ยว
ครับ
จากโพเลี้ยวแล้วก็มาอยู่คลองตะคด
ครับ
นี่เราก็เข้ามาปลูกบ้านอยู่ที่นี่ได้ห้าสิบปี
อ่า
แล้วก็ทีนี้ฉันก็สวด
ครับ
ขอให้แม่ช่วย สวดลูกประคำมั่ง
อืม
นั่งอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็นั่งสวดมั่ง
ครับ
แล้วก็พ่อเด็กเขาเวลาลมพายุมาเงี้ย แม่มึงสวด แม่มึงสวด
ครับ
เขาก็นับถือเขาเคยไปอยู่วัดคาเมโล ไปอยู่โรงเรียนคาเมโล แล้วก็อยู่โรงเรียนอุดม แล้วก็คาเมเลียน
อืม ครับ
แล้วก็ศรีราชาที่เขาไปอยู่ก็อยู่วัดคริสต์ทางนั้นแหละ
อ่าครับขอโทษนะครับสามีคุณป้าเนี่ยเป็นเป็นพุทธหรือว่าเป็นคาทอลิกเป็นพุทธนะครับแต่ว่าเวลาที่มี
พุทธเป็นพุทธ
อันตรายมีพายุมาอะไรนี่ก็เรียกให้คุณป้าสวด
ใช่เขาเคยอยู่วัดคริสต์เราไงไปอยู่โรงเรียน
อ๋อครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลคาเมโล แล้วก็ไปอยู่โรงเรียนอุดมโน่นแล้วก็ไปอยู่คาเมเลียน
อืม ครับ
แล้วก็ศรีราชาไปอยู่วัดคริสต์ทั้งนั้นเลยแหละที่เขาอยู่อ่ะ
อืม ครับ อ่า ครับก็พอจะมีความเชื่อแบบชาวคริสต์อยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นข้อดีนะครับอ้าว
ใช่เขาเขามีความเชื่อ ใช่
ตอนนี้คุณป้า วอนขออะไรพระเป็นเจ้าและพระเป็นเจ้าประทานอะไรให้กับคุณป้า <laughs> ตลอดระยะเวลาที่อยู่มาตั้งแต่อายุสามสิบกว่าๆมาจนกระทั่ง
ก็
แปดสิบสี่ย่างแปดสิบห้าเนี่ยครับ
เราก็สวดขอให้แม่ช่วยให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขสุขใจสุขกายคิดอะไรสมความปรารถนาให้ได้มีกินมีใช้อย่างเขาอย่าได้อดได้อยาก
ครับ อ่าแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่วอนขอในในท่ามกลางชาวพุทธเนี่ยที่เราเป็น คริสตชนคนเดียวเนี่ยขออะไรครับ
ก็มีอยู่ขอแค่นี้ที่เราขออยู่
เหรอฮะ
ใช่
ขอให้เราได้มีใครสักคนหนึ่งที่มาเยี่ยมเยียนเราหรือเปล่า
ก็บางทีเดี๋ยวแม่เขาก็ให้คนมานั่นเดี๋ยวเขาก็นั่นอยู่
อ๋อครับอ่านะครับอันนี้ก็ฟังจากที่คุณป้าอุดมเล่าเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือว่า นะป้าก็สวดภาวนาแล้วก็วอนขอนะครับเพื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้มีใครสักคนหนึ่งนะครับที่เป็นคริสตชนหรือว่าเป็นชาวคริสต์เนี่ยจะได้มาพบปะกันกับคุณป้านะครับเพราะว่าคุณป้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย ก็ไม่ทราบว่าจะไปวัดยังไงการคมนาคมก็ ไม่ค่อยที่จะสะดวกสบายนักนะครับเพราะว่าอยู่ณตรงจุดแห่งนี้เนี่ย ก็ห่างไกลจากวัดดอนกระเบื้องพอสมควรห่างไกลจากวัด นักบุญเปาโลกลับใจโพธารามพอสมควรนะครับแล้วก็การเดินทางเนี่ย นะครับคุณป้าก็ไม่มี พาหนะนะครับที่จะ สะดวกต่อการเดินทางไปนะครับไปวัดหรือไปอะไรแล้วในที่สุดวันหนึ่งนะครับ นะก็พระเป็นเจ้าก็มีแผนการของพระองค์ที่ทำให้ ซิสเตอร์นิวดาได้ทราบว่าคุณป้าอุดมเนี่ยนะครับมาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เป็นคาทอลิกที่ ต้องการที่จะ ได้มีโอกาสได้ไปวัดแก้บาปรับศีลบ้างนะครับตรงนี้ต้องขอให้ซิสเตอร์นิวดาเป็นคนที่ได้เล่าแล้วก็เท้าความเป็นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจของท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามอยู่ครับ
ค่ะก็ซิสเตอร์ ได้มารู้จักคุณป้าอุดมยั่งยืนนะคะ ก็โดยการ แนะนำของคริสตชนท่านหนึ่งนะคะก็ขอเอ่ยชื่อนะคะคุณเรือนฝัน แค้วเครือ ซึ่งคุณเรือนขวัญเนี่ยก็เคยมาทำงานในหมู่บ้านนี้ เป็นครั้งคราวแล้วก็มาเจอกับลูกสาวป้าอุดมนะ ซิสเตอร์ก็ไม่แน่ใจนะว่ามาทำงานอะไร
อ๋อเรียนคอมพิวเตอร์
ครับมาเรียนคอมพิวเตอร์ด้วยกัน
มาเรียนคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์เบื้องต้น
ครับอืม
อ่าได้มาเจอมาเจอกับลูกสาวแล้วก็ได้คุยกันลูกสาวก็เลยบอกกับคุณเรือนฝันว่าเอาพี่พี่ แม่หนูก็เป็นคนคิดเหมือนพี่นะคะ
อ่าใช่คือ
อืม
นะ
ครับ
ตอนนั้นพี่ตุ๊กหรือว่าพี่เลี้ยงขวัญเขาบอกว่าเขาเป็นคาทอลิก
ครับ อ่า
แล้วหนูก็เลยบอกว่าแม่หนูก็เป็นคาทอลิก
ครับ
ค่ะค่ะเขาก็เลย
อืม
ไปบอกซิสเตอร์
โอ้ครับผม
ก็คุณเรือนฝันก็มาเล่าให้ฟังว่าเอาซิสเตอร์เนี่ยได้มีโอกาสมาเจอคุณป้าที่ชื่อป้าอุดมยั่งยืน นามสกุลยั่งยืนก็น่าจะมาจากทางท่าว่า
ครับ
นะก็ได้คุยกันก่อนว่ามาจากทางท่าว่าแล้วก็บอกว่าคุณป้าเนี่ยมาอยู่ในที่ ที่ เหมือนกับชุมชนที่ไม่มีคาทอลิกแม้แต่ครอบครัวเดียว
อืม ครับ
ในร้อยร้อยครอบครัวตรงนี้นะ มีมีบ้านนี้บ้านเดียวที่เป็นบ้านคาทอลิกแล้วก็ในบ้านหลังนี้ที่คุณป้าอาศัยอยู่ที่เรามาถ่ายทำรายการตรงนี้ก็เป็นป้าคนเดียว ในบ้านนะคะ
ครับ
ที่เป็นคาทอลิก ทำให้ได้สนใจว่า เออ คุณป้าอยู่มาได้ยังไงอะเกือบเกือบห้าสิบปีจากตรงเนี้ยและป้าก็ยังสามารถ
ครับ
รักษาความเชื่อยังสวดภาวนา
อืม
คุณเรือนฝันก็สนใจมากเนาะ กระตือรือร้นก็ให้ลูกสาวป้านี่แหละพามาที่บ้านหลังนี้
ครับ
และคุณเรือนขวัญก็อยากจะทราบนะเวลามาว่า เป็นคาทอลิกจริงไหม
อืม
ก็เลยมาถามป้าว่าป้าป้าเป็นคนคริสต์จริงเหรอ
ครับ
ป้ามาจากไหนป้าลองสวดให้ฟังหน่อย
อ้าว
นะ
<laughs> ป้าสวดให้ฟังหน่อย
เออ
อ่า
ป้าก็สวดให้ฟัง
ครับ
อยากจะให้คุณป้าสวดให้ฟังไหมคะ
ครับ ครับ คุณป้าสวด สวดให้ ให้คุณ เอ่อ เรือนขวัญนะ ฟังยังไงครับ คุณป้าสวด อ่า สวดนิดนึงสิครับ
วันทามาเรียเปี่ยมด้วยศรัทธาพระเป็นเจ้าสถิตกับท่านผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงบุญนักหนาสันตมาเรียมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อเราคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
โอ้ขอครับผมอาเมน <laughs> ครับซิสเตอร์แล้วอย่างนี้ยังไงต่อครับ
ค่ะแล้วก็ ก็ก็มีบทอื่นที่คุณป้าสวดได้นะก็จะเป็นบทข้าแต่พระบิดาของเราแบบเก่านะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีบทเพลงแม่พระที่คุณป้าร้องอยู่เป็นประจำ
อืม
สักวันฉันจะได้เห็นเนี่ยที่คุณป้าเยซูมาเรียโยเซฟ
อ่า อ่าครับ
ก็ สวดได้หลายบทนะก็เลยทำให้คุณเรือนฝันก็มั่นใจว่าเออคุณป้าสวดได้
ครับ
ก็ ก็น่าจะเป็นคาทอลิกจริงๆนะ
อืม
ก็เลย มาเล่าให้ซิสเตอร์ฟังซิสเตอร์รับรู้ซิสเตอร์ก็ บอกว่าบ้านอยู่ตรงไหนช่วยพาซิสเตอร์ไปเยี่ยมหน่อยนะคะ เพื่อว่าซิสเตอร์รู้จักบ้านแล้วก็จะได้มา ติดตามหรือว่า มาอภิบาลกัน
ครับ
อย่างต่อเนื่องก็ย้อนความไปก็ประมาณ ห้าปีกว่าแล้วนะห้าปีที่แล้ว
ครับ อืม
ซิสเตอร์ก็ได้มีโอกาสมา ก็มาก็มานี่มีคุณแอดด้วยแล้วก็คุณเรือนฝันเป็นคนขับรถมานะ
ครับ ครับ อืม
คุณครูพัฒน์ยังไม่ได้มานะ
ครับ อ่า ก็มาระยะหลังๆนี่นะครับอ่าครับ
สองปีหลังนี่นะคะ ก็มาแล้วก็มาเจอคุณป้าอุดมที่เนี่ยแล้วคุณป้าก็แบบตื่นเต้นมากเลยนะ
อืม
ป้าก็มักจะบอกว่ามี ลางสังหรณ์
<laughs> ครับ
ป้าว่าตาข้างซ้ายกระตุกเออเนี่ยวันนี้จะต้องมีใครมาสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะก็คุยกันนะก็คุยกันแล้วก็
<laughs> เออครับ
ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ จากลูกสาวแต่มาครั้งแรกอ่ะไม่เจอลูกสาวนะก็ทีหลังก็ได้สืบว่าลูกสาวอ่ะจะมีไปทำงานไปไปมามาแม่จะอยู่คนเดียวจะมามาเยี่ยมแม่ไปซื้อกับข้าวมาให้แม่ก็ในวันที่หยุดวันพุธเราก็จะมาเยี่ยมในวันพุธก็จะมาเดือนละครั้งหรือมากกว่านั้นนะแต่โดยปกติก็จะมาประจำทุกเดือน
ครับ
แล้วก็ก็มาเยี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็มาสวดมาร้องเพลงมา
อืม
ให้กำลังใจคุณป้าก็มีของผลไม้รากไม้มีนมมีอะไรก็จะเอามาฝาก
อืม ครับ ครับ
ก็ทำให้คุณป้ารู้สึก ป้าก็รู้สึกดีใจนะผูกพันบางทีป้ามีอะไรก็แบ่งให้เรานะมีมะพร้าว
ฮะ เอ่อ ครับ
เราไม่กวาด
มะขามเปียก
มะขามเปียก
<laughs> ครับ
ก็ก็มาเรื่อยๆนะ
เอ่อพืชพันธุ์อะไรก็มีนะ เอ่อ ใบพลู นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ในส่วนตัวแล้วก็รู้สึกชื่นชมนะว่าอุ๊ย
ครับ
ในท่ามกลางคนต่างศาสนา มีคุณป้าที่สามารถที่จะรักษาความเชื่อได้ยั่งยืน
ครับ
ก็ป้าก็บอกว่าป้าทำงานไปป้าก็สวดรูปคำไป
อืม
นะถึงแม้ว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้รับศีลล้างบาปแต่ก็สวดภาวนาบางบทนะ
ครับ อืม
อย่างเช่นบทวันทามริอาสวดเป็นเพราะป้าจะสวดดังๆแล้วก็ชวนลูกสาวสวดด้วย
ครับ ฮะ ครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็
แต่
ก็เข้าสวด เอ่อ สายประคำออนไลน์กับเราตามที่สมเด็จพระสันตะปาปาได้ เอ่อ เอ่อ ขอร้องนะครับ ให้พวกเราได้สวดสายประคำกันด้วยนะฮะ นะครับ เอ่อ อันนี้ เอ่อ ซิสเตอร์ครับ ขออนุญาต เอ่อ เรียนถามว่าพอซิสเตอร์มาเยี่ยมเยียนอภิบาลเนี่ยนะครับ นอกจากว่าจะมาด้วยความห่วงหาอาทรนะครับ แล้วก็ เอ่อ มี เอ่อ อุปกรณ์สิ่งของอะไรที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าแล้วเนี่ยนะฮะ เอ่อ ซิสเตอร์มาเตรียม เอ่อ ตัวหรือเตรียมจิตใจของคุณป้ายังไง โดยเฉพาะในเทศกาล เอ่อ สำคัญสำคัญเนี่ยครับ อยากให้ซิสเตอร์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ครั้งแรกเลยก็ได้ได้ทราบว่าตั้งแต่ป้ามาอยู่ที่เนี่ยเนาะ
ครับ
ป้ามาอยู่ที่นี่อายุสามสิบกว่า แล้วก็อยู่ยาวมาจนเกือบเกือบจะแปดสิบอะเนาะ
ครับ
มันก็เกือบเกือบห้าสิบปีอะสี่สิบกว่าปีป้าก็ไม่ได้ไปวัดอีกเลย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แก้บาปรับศีลเลยได้แต่สวดภาวนาก็เหมือนกับป้าก็ได้เกิดมาในครอบครัวคริสตชนที่อยู่ในบรรยากาศของคริสตชนที่เคร่งครัดจึงทำให้ได้รับการปลูกฝังความเชื่อที่ป้าก็ไม่ทิ้งความเชื่อเนาะถึงแม้จะอยู่ในบรรยากาศที่ไม่ใช่คาทอลิกป้าก็ยังเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสไปวัด
อืม
แต่ไม่ได้ทิ้งพระ
ครับ
ก็ยังสวดภาวนาแล้วก็ซิสเตอร์ก็มาเยี่ยมอยู่เป็นประจำจนกระทั่งเข้าเทศกาลมหาพจน์
อืม
ช่วงนั้นก็ผ่านไปได้หกเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
ก็ซิสเตอร์ก็เหมือนก็ชวนคุณป้าเนาะก็บอกป้าว่าเนี่ยเรากำลังจะเข้าเทศกาลมหาพจน์
ครับ
ป้ายังจำได้ไหมว่าเทศกาลมหาพจน์ คาทอลิกเนี่ยทำอะไรบ้าง
อ่า
ป้าก็บอ
ก็มี
ครับ
กว่ามีรับเท่านะ
อ่า
ก็คุยกันมีรับเท่า
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นเทศกาลที่เข้มข้นในการกลับใจคริสตชนก็จะถือโอกาสแก้บาปรับศีล
อืม
นะเพื่อว่าอยู่ในจะได้เตรียมตัวสำหรับฉลองปัสกา มีส่วนร่วมในมหาทรมานของกับพระเยซูเจ้า
ครับ
ในเทศกาลนี้เป็นพิเศษสำหรับทำล้ำลึกแห่งการไถ่กู้ก็เลยถามคุณป้าว่าคุณป้าสนใจไหมคะ ถ้า
อืม
อยากจะแก้บาปเนาะ
ครับ
อยากจะมีโอกาสรับศีลรับพรป้าก็บอกว่าป้าก็ไม่สะดวกอะเดินเหินก็ไม่สะดวกแล้วก็ไม่รู้จะไปวัดแบบไหน
อืม ครับ อืม
อะไรแบบนี้เนาะ
ครับ
ซิสเตอร์ก็บอกว่าซิสเตอร์มารับไปไหม
อืม
ซิสเตอร์จะมารับป้าก็รู้สึกก็ขึ้นรถอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกนะ
ฮะ
ก็ไม่ค่อยสะดวกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าตั้งแต่ซิสเตอร์มาเยี่ยมครั้งแรกซิสเตอร์ก็ได้รายงานให้คุณพ่อเจ้าวัดที่ดอนกระเบื้องในสมัยนั้นเนาะเป็นคุณพ่อคุณพ่อเจษฎา
ครับ ฮะ
บุญรัตติวงศ์แล้วก็คุณพ่อวิริยะซึ่ง รับผิดชอบในเขตโพธารามแล้ว
ครับ ทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดนบุญเปาโลกลับใจโพธารามในช่วงนั้น
ค่ะ เขตตรงนี้ก็อำเภอโพธารามก็น่าจะขึ้นกับวัดนบุญเปาโลกลับใจแต่คุณพ่อก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถึงนี้ก็เลยเรียนให้คุณพ่อนะว่าซิสเตอร์ก็ได้คุยกับป้าอุดม
ครับ ครับ
ก็อยากจะเชิญคุณพ่อสักครั้งหนึ่งมาเยี่ยมเพื่อป้า
อืม
ก็ปรารถนาอยากจะแก้บาป
ครับ
นะเพราะว่า ในเทศกาลมหาพจน์พอดีแล้วก็อายุเยอะแล้วก็อยากจะให้คุณป้าก็ได้เตรียมตัว
ครับ ครับ
เพราะว่าอายุก็กำลังจะแปดสิบก็วันเวลาเหลือน้อย
อืม
มีโอกาสเตรียมตัวเตรียมใจนะคุณพ่อก็โอเคคุณพ่อก็บอกเลยเอาซิสเตอร์ อย่างนั้นวัน
นัด
วันวันพุธรับเท่า
ครับ อืม
เราไปกันวันพุธรับเท่าเลย
ครับ
ซิสเตอร์ก็ส่งข่าวเนาะมามาบอกที่บ้านแล้วก็ส่งไลน์มาให้ลูกสาวเนี่ยนะ
ครับ อืม
สร้อยทองบอกว่า วันพุธรับเท่าคุณพ่อวิริยะสู้เสงี่ยมนะจะมาเยี่ยมคุณป้าแล้วก็จะถือโอกาสให้คุณป้าได้มีโอกาส ชำระจิตใจแก้บาปรับศีลนะซิสเตอร์ก็มาเตรียมตัวป้าไว้
ครับ
ก็ บังเอิญก่อนจะมาล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะ
ครับ
จริงป้าก็รอคอย
อืม
คุณพ่อก็รู้สึกเออป่วยกระทันหันนะ
ครับ
ป่วยกระทันหันก็ cancel บอกว่าซิสเตอร์
คือครับอ่า ต้องไปหาหมอก่อนนะฮะ
อ่าค่ะ
ครับ
คงคงจะต้องเลื่อนวัน
อืม
เอาซิสเตอร์ก็ คุณพ่อไม่มาไม่เป็นไรซิสเตอร์ก็มากับคุณแอดเนาะ
ครับ
ป้ามาถึงนะโหป้าแต่งตัวรอแบบรอรอเหมือน ดีใจว่าผู้แทนของพระ
อืม อืม
จะมาเยี่ยมที่บ้านนี้นะ
ครับ
พวกเราเนี่ยเวลามาป้าก็จะเข้าใจว่าโอ้เรามาเป็นตัวแทนของพระก็จะต้อนรับอย่างดี ก็ ป้าก็เสียดายเนาะ
ครับ
ป้าก็เสียดายเวลามีซิสเตอร์มาก็จะถามหาเมื่อไหร่คุณพ่อจะมาบ้านนี้บ้างนะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็บอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งนะพระเจ้าจะส่งมาให้นะ
<laughs> ครับ
ก็เสียดายนะถ้าถ้าทำหน้าที่แก้บาปได้ฟังแก้บาปได้เดี๋ยวทำให้เลย
อืม ครับ
โอเคก็ มาแล้วป้าก็แต่งตัวเหมือนโหแต่งตัวอย่างดีเลยนะ
ครับ
ก็สงสารป้านะเหมือนเหมือนนี่ก็คิดในใจโหพี่แอดถ้าเราไม่มานะโห
ฮะ อืม
งานเข้าแน่เลยป้าถ้าเรามาอีกรอบนึงนะ
ครับ <laughs> ครับ
ป้าต้องบ่นยาวเลย
ฮะ
แล้วก็บ่นเพราะว่าเหมือนปรารถนาจะ
คือใจปรารถนาครับที่อยาก
ค่ะ ก็ ก็คุณพ่อก็หายเร็วนะคุณพ่อก็หายเร็วก็เพราะนั้นคุณพ่อก็เลยว่า
อ่าครับ
วันรุ่งขึ้นอ่ะซิสเตอร์ เราอ่ะพ่อ สามารถ สบายเนื้อสบายตัวละ
ครับ
ไหนๆก็ตั้งใจจะไปละ
ครับ
นะเราไปกัน เตอร์ก็เหมือนกับช่วงนั้นมาติดติดกันไงมาติดติดกันมาเตรียมตัวแล้วก็วันที่นัดคุณพ่อไม่ได้มาเราก็มาซิสเตอร์ก็ต้องการเพื่อนไง
ครับ
ซิสเตอร์ก็ บอก คุณแอดนะว่าพ่อวิริยะบอกว่าไปได้แล้วไปเพื่อนซิสเตอร์หน่อยนะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะไปเก้าโมง
อืม
เดี๋ยวคุณแอดนะ
ครับ
ช่วงนั้นของงานชุกมากเลยนะ
ฮะ
เอองานชุกมากเลยเขาก็บอกว่าตื่นมาตั้งแต่ตีสี่มาหาเอกสารอะไรของเขา
อืม ครับ
ด้วยความกังวลใจเพราะว่า พิมพ์พิมพ์พิมพ์คอมพิวเตอร์ไม่ได้ต้องเอางานที่จดไว้เนี่ยเอามาให้เลขาที่วัด
ฮะ ครับ
พิมพ์แล้วก็หาเอกสารหาแล้วหาอีกก็หาไม่เจอนะ
ครับ
หยิบตรงโน้นตรงนี้ก็ไม่เจอก็ทำให้กังวลใจแล้วก็
อืม
ปฏิเสธซิสเตอร์นะบอกว่า
ครับ
ไม่ไปอะซิสเตอร์จะยังไงก็ขอร้องนะเพราะว่างานยุ่งนู่นนี่นั่นนะ
อืม ครับ
ซิสเตอร์ก็เหมือนเซ้าซี้เนาะ
ฮะ
เหมือนเซ้าซี้ในโพลสารเลย
ครับ <laughs> ฮะ
ในเรื่องของคำภาวนา ผู้พิพากษานั้นอ่ะ
ครับ ฮะ
ก็เซ้าซี้แล้วก็บอกว่าอ๋อพี่แอด จำ จำพระวรสารไว้นะในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามที่เจ้าพูดว่าก่อนอื่นหมด
ฮะ ฮะ
ให้แสวงหาพระอาณาจักรและความชอบธรรมของพระองค์และสิ่งอื่น
ครับ
พระเจ้าจะแถมให้
ครับ
ไม่เป็นไรหาเนี่ยพี่แอดอะหาไม่เจอแต่พระเจ้ารู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
นะ ไปเถอะไปเป็นเพื่อนซิสเตอร์
ครับ
ในฐานะเป็นประธานพลมาลีเพราะว่าไปแสวงหาวิญญาณ
ครับ
เขาก็ยังบ่ายเบี่ยงปฏิเสธเพราะกังวลใจซิสเตอร์บอกว่าเอาละถ้าเกิดหาไม่เจอนะต้องพิมพ์ใหม่พิมพ์ไม่ทันเดี๋ยวซิสเตอร์ช่วยพิมพ์ให้
ฮะ อ่า ครับ
แต่เชื่อซิสเตอร์สิถ้าไปกับซิสเตอร์นะ
ครับ
กลับมานะต้องเจองานแน่นอน
อ่าละครับ เจอหรือไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวพักเรื่องพี่แอดไว้นิดหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่แอดเป็นคนอธิบายว่าเจอหรือไม่เจออย่างไร แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ อาจจะเป็นว่าพอเสร็จแล้วมาด้วยกันเนี่ยนะครับ อ่า
ค่ะ
มาเตรียมตัว เอ่อคุณป้าอุดมยังไงแล้วคุณป้าอุดมได้ได้ตกลงได้แก้บาปได้รับศีลไหมสำหรับเอ่อ เอ่อมหาพรตสำหรับที่จะเตรียมเอ่อปัสกาในในในช่วงนั้นนะครับ
ป้าก็ตั้งใจแก้บาปนะแต่ว่าเหมือนกับคนไม่ได้แก้บาปมานานน่ะคนไม่ได้แก้บาปมานานพอคุณพ่อมาซิสเตอร์ก็บอกว่าอาป้าวันนี้ซิสเตอร์พาคุณพ่อมาให้แล้วนะ
ครับ ครับ
เรามีเวลาน้อยนะเอางั้นก็ป้าก็คุยกับคุณพ่อก็แล้วกันนะคุยส่วนตัวกับคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็ ให้เวลาคุณป้าแล้วคุณพ่อก็เอาศีลมหาสนิทมาด้วยถ้าป้าแก้บาปอย่างดีวันนี้ป้าก็จะได้รับศีลด้วยเราเริ่มเทศกาลมหาพรตเลยอะไรนี้นะ
ครับ ครับ อืม
ซิสเตอร์กับคุณแอดก็ <laughs> ออกมาข้างนอกบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ออกมาแล้วก็ไปยืนสวดใส่ประคำพระเมตตา
อืม
แล้วก็อาก็หวังว่าป้าจะได้แก้บาปเนาะ
ครับ
ปรากฏว่าซิสเตอร์ก็เหมือนกับเออชะเง้อดูว่าได้แก้บาปเรียบร้อยหรือยังเนาะ
ครับ
สวดเราสวดพระเมตตาจบแล้วก็เหมือนได้ยินป้าคุยนะขอโทษนะคะป้าก็คุยสัพเพเหระอะไรเนี่ย
ครับ
ป้าก็คุยเรื่องที่ป้าแบบตื่นเต้นก็คุยแต่ว่า
ครับก็คืออยากจะเล่าเนี่ยนะครับนะด้วยความที่ว่าเจอคุณพ่อเนี่ยดีใจก็อยากจะเล่าอะไรต่ออะไรให้ฟังนะในชีวิตที่ผ่านมากว่าห้าสิบปีครับ
ใช่เล่านู่นเล่านี่ ใช่ แล้วซิสเตอร์ก็เลยว่าเอ๊ะจะได้แก้บาปไหมนี่ก็เลยลองเดินเข้าไปในบ้าน
ครับ
ว่าเป็นยังไงเสร็จคุณพ่อวิริยะว่า ซิสเตอร์ คุณป้ายังไม่พร้อมเรากลับบ้านกันเถอะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวคุณป้าพร้อมแล้วก็ค่อยค่อย ค่อยแก้บาป
ครับ
นะซิสเตอร์ก็มีความรู้สึกว่าโหเนี่ยหลายเดือนผ่านมากว่าจะได้เชิญคุณพ่อมานะคุณพ่อก็เหมือนภารกิจเยอะหาเอาตัวพ่อมานี่เอายากนะ เอายากเตอร์ก็มีความรู้สึกว่าโหในในป้าก็ตั้งใจแก้บาปแล้วก็เหมือนก็ไม่ยอมเนาะก็ไม่ยอมว่าอ้าวป้าทำไมเปลี่ยนใจล่ะคะ
ครับ ครับอ่า
ไหนป้าทุกครั้งซิสเตอร์มาป้าก็จะทวงว่าไม่เห็นเอาคุณพ่อมาด้วยเลยป้าก็จะรู้จักพ่อสุรินดีแต่พ่อสุรินก็ไม่ค่อยสบายแล้วเนาะ
อืม ครับ
ไม่ได้อยู่เขตนี้
อืม
ไอ้ก็ ก็เลยตัดบท
ครับ
ยังคุณพ่ออย่าเพิ่งกลับในไหนป้าเนี่ยก็รอคอยแล้วก็ตั้งใจแล้วเอางี้ดีกว่า มา เรามาสวดกันสวดภาวนากันใหม่ก็แล้วกันเนาะ
ครับ
และเดี๋ยวก็เออซิสเตอร์ก็นำสวดเนาะเตอร์ก็นำสวดแหละว่า
ครับ
เออข้าแต่พระเยซู ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ ได้นำคุณพ่อนำซิสเตอร์มาเยี่ยมบ้านของลูกลูกขอต้อนรับพระองค์ที่เสด็จมาเยี่ยมบ้านลูก ขอพระองค์ประทาน พระจิตของพระองค์ เพื่อลูกจะได้ สามารถเห็นแสงสว่างแห่งความเชื่อเพื่อสามารถจะได้แยกแยะ ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ เคยผิดพลาดในชีวิต
ครับ
ไอ้ก็สวดประมาณนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าป้าเอาละ คุณป้าคะคุณป้า ซิสเตอร์ ไม่ให้คุยเรื่องอื่นแล้วไม่ให้คุยเรื่องอื่นแล้วถ้าคุยเรื่องอื่นเดี๋ยวซิสเตอร์มาแล้วก็ค่อยคุยกับซิสเตอร์เนาะ
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้นะ คุณป้าเริ่มใหม่เริ่มใหม่คุยกับคุณพ่อคุยได้เรื่องเดียวเท่านั้น
ครับ
คุยเรื่องจิตใจอย่างเดียว
อืม
ว่าเล่าให้คุณพ่อฟังว่าเวลานี้ สภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
มีอะไรที่รบกวนใจ
อืม
อะไรที่หนักๆในชีวิตที่อยากจะเอาออกไปที่อยากจะขอโทษพระนะ
ครับ
อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ บอกว่าพ่ออย่าพึ่ง ให้ป้าเริ่มต้นใหม่ในสุดก็อาคุยเรื่องเดียวเรื่องสภาพจิตใจป้าก็เลยได้
ครับ
ได้คุยกับคุณพ่อก็มีโอกาสได้แก้บาปเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ หลังก็เสร็จเรียบร้อยเนาะเสร็จเรียบร้อยคุณพ่อก็ยืนขึ้นกวักมือเรียก
อืม ครับ
อ่ะอ่ะคุณป้าเรียบร้อยแล้วเรามาสวดภาวนากันเพื่อเตรียมตัวให้คุณป้าจะได้รับศีลเนาะ
ครับ
ก็ ทุกอย่างก็ในวันนั้นคุณป้าก็ได้แก้บาปได้รับศีลคุณพ่อนำศีลมหาสนิทมาให้
อืม ครับ
แล้วก็ได้ล่ำลากันซิสเตอร์ก็เห็นคุณป้ารู้สึกมีความสุขนะ
ครับ อืม
เราก็เดินทางกลับเนาะ
ครับ
เราก็เดินทางกลับแล้วก็พี่ไอ้ก็รีบกลับบ้านเพราะว่าใจอยู่ที่บ้านเนาะจะไปหาเอกสารต่อ
ครับ อ่า <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะสอดคล้องกับพระวรสารอยู่ตอนหนึ่งนะ
ค่ะ
ฮะ เอ่อ ในช่วงที่คุณป้าอุดมได้แก้บาปรับศีลอะไรเรียบร้อยนะครับ มีความชื่นชมยินดีขึ้นในจิตใจเนี่ย
อ่าอ่า อ๋อสิ่งพระวรสารอยู่ตอนหนึ่งนะซิสเตอร์ก็ทำให้นึกถึงเนาะพระวรสารนบุญลูกาบทที่สิบเก้าข้อเก้า
ครับ ครับ อืม
คิด บทที่สิบเก้าข้อเก้าเป็นตอนที่ซักเคียส
อืม
ซักเคียสเนาะได้ไปปีนต้นไม้แล้วก็ได้ไปแอบมองพระเยซูพระเยซูก็เรียกว่าวันนี้เราจะไป พักที่บ้านท่านไปรับประทานเนาะ
ครับ
แล้วก็ซักเคียสก็ได้สารภาพอะไรต่างๆนานาแล้วก็พระเยซูก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่าวันนี้ความรอดได้มาสู่บ้านหลังนี้
ครับ ครับ
นะซิสเตอร์ก็ได้คิดถึงพระวาจาตอนนี้นะคะว่าการรับศีลอภัยบาปการรับศีลมหาสนิทของคุณป้า
อ่า
ก็เหมือนกับ พระเยซูก็ได้นำความรอดมาสู่บ้านหลังนี้
ครับ
วันนี้ความรอดได้มาสู่บ้านหลังนี้ทำให้คิดถึงว่าเมื่อสมัย สองพัน ปีที่แล้วเนาะคำพูดนี้ที่พระเยซูเจ้าพูดกับซักเคียสก็ยังดังก้องอยู่นะปัจจุบันนี้ดังก้องอยู่ในวันนั้นที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ครับ ครับ ยัง ยังก้องอยู่ในหัวใจของคุณป้าอุดมไหมนะครับ วันนั้นความชื่นชมยินดีในจิตใจนี้เป็นยังไงบ้างคุณป้า
ก็สบายใจมาก
อืม ครับ สบายใจมากเลยนะ หลังได้ เอ่อ แก้บาปรับศีลได้คุยอะไรต่างๆกับคุณพ่อแล้วเนี่ยนะ ครับ ก็ได้เตรียมตัวอย่างดี อ่ะ ทีนี้แล้วอย่างพี่แอดล่ะ ตกลงกลับไปเนี่ยนะครับ เอ่อเจอเอกสารไหมตอนมานี่วิตกกังวลมากว่างานจะไม่เสร็จเอกสารก็หาไม่เจอหาอย่างไรก็ไม่เจอนะครับซิสเตอร์ก็บอกพระเจ้ารู้ว่าอยู่ที่ไหนตกลง เจอหรือไม่เจอครับงานเสร็จไหมครับพี่แอดคุณคนึงนิดครับเชิญครับ